โดนแล้วนะครับทีนี้ โดนครับโดนแล้วโอ้โหเติบ เนี่ยออกมาแล้ว โอ้ยโอ้โห my god สวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตกปลาไหลรูนะครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อหัวปลานะครับ เหยื่อลูกปลานะ แล้วก็ตาเบ็ดนะครับผมจะใช้เป็นตาเบ็ด เบอร์1ยี่ห้อของญี่ปุ่นนะครับ ไส้ก็จะเป็นไส้เอ็นนะ ก็เดี๋ยวเราลองไปหากันดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ โอเคนะครับไปเราไปหารูไหลกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมได้เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นเหยื่อลูกปลานะครับ นี่ <laughs> โอเคครับไปเราไปหารูไหลกันนะครับก็นี่นะครับสภาพไม้ที่ผมจะมาหารูไหลกัน ช่วงนี้ก็ตำหน้านะครับ ตรงนี้ก็ตำหน้านะครับแล้วก็ปล่อยน้ำแห้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวลองหารูไหลดูนะครับ โอเคมา ลองหาดู นี่นะครับเจอแล้วหนึ่งรู ไม่รู้จะเป็นรูอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมลองแกวกดูก่อน อาจจะเป็นรูไรนะครับเดี๋ยวผมลองเอาเหยื่อ ย้อนกลับไปดูนะครับ น้ำมันเพิ่มขึ้นมานะครับแสดงว่าไหลมันต้องขึ้นมานะ มีตัวนะครับ แต่ว่ามันจะกินเหยื่อเราไหม ก็รอลุ้นกันต่อไป ตุบแล้วครับตุบแล้ว น้ำลดไปแล้วนะครับปล่อยลากปล่อยให้มันลากไป ปล่อยให้มันลากไป เอาแล้วนะครับทุกคนมีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวให้มันลากไปก่อนนะครับ มันอาจจะยังไม่กินเหยื่อเราที่ ทุกคนก็เห็นนะครับเดี๋ยวน้ำลดลงไปเลยนะจากน้ำเต็มรูนะครับ นี่ลากไปแล้วลากนะครับ ลากแล้วนี่ดูที่มือผม ใช่ย้อน เอาเร็วเอาเร็ว มีรุ่นนะครับ ปล่อยให้มันลากไปก่อน นี่นะครับรูมันอยู่ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะกินเหยื่อเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอสักพักก่อนนะ อาจจะยังไม่กินเหยื่อนะครับ ผมก็ ไม่ว่านตกนานแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยเป็นนะลืมหมดแล้วนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกแล้วนะครับที่ผมได้มาหานะครับและก่อนผมก็หานะครับผมลืมไปใช้หมดแล้วนะว่าต้องทำยังไงนะ อันนี้ก็ผมทำดมๆนะครับ ลองดึงเลยว่าไหม มันยังลากอยู่เลยนี่ ใช่หย่อนโยน เฮ้ย อย่าบอกนะ เรียบร้อย หมดเหยื่อนะครับ ผมไม่เอาไหมเดี๋ยวไปใช้เหยื่อแป๊บ ไม่รู้ว่ามันจะกินเหยื่อเราเลยไหมนะ ลุดไปเสียเลยนะครับ ตอกไม่เป็น เอาไหมเอาไหม ลองเลยไหมลองเลยไหม ทุบแล้วนะครับไปเร็ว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  ทีนี้ไม่รู้ติดแล้วไหมนะ ตกไม่เป็นนะครับทุกคนอย่าว่าผมนะ ก็มาประสบการณ์นะ ในกลองไม่รู้เว้นไหม ไส้ก็เล็กนะครับ ไส้เบ็ดของผมเล็กมากเลย เป็นไส้เอ็น นี่ผมปล่อยยาวเลยนะครับผมไม่สนเลย ตกไม่เป็น <laughs> เฮ้ย ตกยากเหมือนกันนะครับปลาเลยนี่ แต่ใกล้ตำเป็นก็น่าว่าอายๆนะ นี่ยังลากอยู่เลยนะครับ ลากอยู่นะครับ ได้แล้วไม่วะ ทนไม่ไหวแล้วผม โดนแล้วนะครับทีนี้ โดนครับโดน แล้วโอ้โหเติบ อุ้ย แรงมาก โดนแล้วครับทีนี้โดนกล้องเทเลย แรงมากแรงมันมากแรงมันมาก ออกมาออกมา ออก โดนแล้วครับทีนี้ อู้อู้แรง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 อู้อู้อู้ดึงดึงดึงมือผมมีกาลูมาแล้ว โอ้ยย้อนย้อนทางคิดย้อนย้อนน้ำนิด ออกมาออกมา ดีดไหมดีดดีดดีด ดีดก็ไม่ออก เติบนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แรงเยอะ ปลำกันนั่น เจ็บนิ้วไหมเนี่ย ออกยากนะครับตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> สั่นหมดแล้วผม โอ้ ออกมาออกมา อย่างยุ มันมุ่นตัวนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก แรงเยอะ ยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหน กุดรูมาแล้ว เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โห my god โอ้ ได้มาแล้วนะครับผมปากขึ้นกว้างมาก่อนแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่จัดนะครับผมบอกเลยว่าต้องตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ว่าโล่งๆนี่นะครับ <laughs> กว่าจะได้นะครับตัวนี้ เป็นกลึงเจียโมงเลย มันกลืนแต่เบ็ดผมไปแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยกับผมได้มาแล้วหนึ่งตัว ตัว2 นิ้วได้นะครับ ได้2 นิ้วได้ <laughs> สุดยอดเลยนะครับปานแบบนี้ ฝีมือยังพอมีอยู่ <laughs> ได้มาแล้วหนึ่งตัว สุดยอดไหมทุกคน นี่ ยาวยี่ โอ้ กว่าจะได้นะครับตัวนี้ปลำกันนาน นี่นะครับ ตัวแรกกล้องวันนี้นะ ก็มันกลืนตาเบ็ดไปนะครับ มันกลืนตาเบ็ดไปนะครับ น่าจะตกต่อไม่ได้แล้วนะครับผมปาตาเบ็ดมาหนึ่งตา โอเคได้แล้วนะครับหนึ่งตัว สุดยอด <laughs> โอ้ย ก็ใหญ่เลยนะ ก็เป็นตัวแรกของปีนี้นะครับ2021โอเคครับก็เด็กเดียวผมได้ไปเดินไปหาดูลูกไล่ต่อแล้วนะครับแล้วก็เจอหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวเราไปย้อนดูนะครับว่าจะมีไหมนะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะหนึ่งตัว ไม่เอวแล้วนะครับวันนี้ มาครับมาย้อนกันต่อ นี่นะครับก็เป็นลูกกู้เดิมนะตัดมาจากตรงนู้นนะครับเดินมาตรงนี้กลางถนน นี่นะครับผมได้แกวกไว้แล้ว ลากเลยนะครับ ลากติดไม้ไปด้วย <laughs> พอผมย้อนไปปุ๊บตุ๊บปั๊บ ลากไม้ไปด้วย นี่นะครับ ผมปลูกกับไม้นี่ นั่นทุกคนดูไม้นะครับ ไม้ยุบไปเลยนะครับ แสดงว่ามันดึงไปแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันกินเบ็ดก่อนนะครับ <laughs> ว่าเล่มันต้องมีตัว เพราะว่ามีน้ำกระยับนะครับนั่น ดูไม้ดูไม้ ผมเอาใจเบ็ดพวกกับไม้นะครับ นุกเหลี่ยทุกคนในวันนี้ นาน มือผมอยู่นี่นะครับผมไม่ได้ไปแต่งมันเลยนะ ใช่ขึ้นมา ใช่ลงไปแล้วละใช่ลงไปแล้วละ ผมไม่ได้แต่งนะครับ <laughs> เอาวะเอาวะ ลอยลอยลอย เอาใส่ขึ้นมาใส่ขึ้นมา แล้วก็ใส่ลงมาแล้ว รอให้มันกินเหยื่อก่อนนะครับ น่าจะกินแล้วแหละผมว่า มาไม่รอแล้วนะครับทุกคน เอาแล้ว ปิดเลยนะครับ ปิดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ตัวใจได้แล้ว ใจได้ใจได้ ขึ้นมาขึ้นมาลุก แรงเยอะแรงเยอะ เจ็บมือเจ็บมือ แรงเยอะนะครับ กุดลาว มันลงจ่ายวิธีนี้แหละ ตรงนี้มีไม้เยอะนะครับมันปากข้าวไม้ คุดกับคุด ในใจเป็นไงเนี่ย เนี่ยตึงเนี่ยตึงเนี่ย ฝากขึ้นบล็อกก่อน โอ้โหตัวที่สองนะครับ มาแล้ว ตัวนี้ตัวเล็กลงนะครับเล็กตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ว่านะ ตาเบ็ดก็กลืนไปด้วยนะครับผมส่งไส้นาน ตัวที่สอง สุดยอดไปเลย มันจริงวันนี้ได้วิชาเลย ว้าวสุดยอดไปเลย ตัวหนึ่งอยู่ในตุ้งนะครับ สองตัวแล้ววันนี้ ก็ได้ตัวที่สองมาแล้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวเล็กนะ ตอกง่ายนะครับตัวนี้ตัวเล็กตอกยากว่านะ สุดยอดเลย ผ่านไปแบบนี้ <laughs> ผ่านเลยนะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาตกปลาไหลก็ นานพอสมควรแล้วนะก็ตกกันครึ่งวันแล้วนะครับมาตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูปลาไหลกันนะครับว่าผมได้กี่ตัวนะ นี่นะครับอยู่ในทุ่งนี้เลย นี่ตัวนี้นะครับตัวเล็กที่ผมตกได้เล็กตอนเช้า อันนี้ก็ตัวที่สองนะครับที่ผมตกได้ ก็ได้สองตัวนะครับวันนี้ <laughs> ป้านะ ป้านะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ ก็ได้แล้วนะครับประมาณโลว่า สองตัวนะครับ คนนี้นะครับเหยื่อที่ผมจ่ายวันนี้ ก็เป็นเหยื่อหัวปลา เหยื่อหัวลูกปลานะครับ เอามาหย่อนไหล เอามาตกปลาไหลนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาเหยื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีกลิ่นคาวๆ ก็ลองเอามาตกดูนะครับ ก็ได้เป้นะครับ ให้มีกลิ่นคาวนะ วันนี้ก็ได้มาสองตัวนะครับ นี่นะครับ ได้มาสองตัว ตัวใหญ่ๆ นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปในเฟซในอะไรก็ได้ ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีใครกดแชร์เลยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไป กลับบ้านแล้ว ได้สองตัว ไป ไป ไป